เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป แนะนำนักบินนะ ที่น่าปลดทั้งหลายเอาสายดาบก่อนนะครับ วันนี้เอาสายดาบก่อนแล้วกัน โอเค เราไปดูกับ candidate คนแรกกันเลยนะครับ candidate ดิไม่ใช่ candidate นะ candidate นะคนแรกของเรากันเลยนะครับ โอเค ไป คนแรกของเรานะกับนักบิน R นะ เป็นนักบิน R คนเดียวที่ผมให้นะ ในสายดาบนะ ตอนนี้ก็คือน้องชูทูรี่นะหรือน้องจูจูนะครับ ก็ status ของน้องเขาหลังจากที่ปลด limit มานะ ก็โดดเด่นที่ค่า melee นะ melee นี่ 800 หลัก 875 นะ ส่วนอันอื่นก็ basic นะครับ ส่วน awaken นี่จะน้อยเป็นพิเศษนะ ก็ถามว่าน้องจูจูจะเหมาะเอาไปใส่ใครนะ ก็เหมาะกับใส่หุ่นที่มีท่าตี melee ยกตัวอย่างนะครับจีควักนะ มีท่าตี melee แรงนะครับโกเฟมนะครับ มีท่าตี melee แรงเช่นกันแล้วก็มี อีเปียนเดซไซอะไรอย่างเงี้ยเป็นหุ่นที่ท่าตีเป็นท่า melee นะ ก็จะเอาน้องชูทูรี่ไปขับแล้วตีแรงนั่นเอง ส่วน tag นะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่อง tag มากนะ ก็ เสีย 10%ไปอาจจะไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวแรกสำหรับน้องจูจูนะ โอเค เราไปที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับ เอาล่ะ ตัวต่อมานะ ผมให้ควอโทบาจีน่านะครับ สาเหตุนะ เพราะว่า status เนี่ยอาจจะไม่ได้มีค่าใดค่าหนึ่งที่สูงจนเกินไป แต่ว่า ด้วยความที่ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะ มี skill damage burst แล้วก็มี buff หลบใช่ไหม buff หลบเนี่ยโอเคใน content PVP เนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าเราโดนตีท่า EX มาใช่ไหม มันหลบไม่ได้นะครับ แต่ใน content PVE เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ไต่หอที่กำลังจะมานะครับEternal Road นะครับ หรือ Challenge 20 ระดับ skill buff หลบจะเป็น skill ที่มีประโยชน์ด้วยนะ เอ้ยประโยชน์ด้วยประโยชน์มากนะครับ ก็ tag ก็โอเค tag มี tag ของเอลโก้นะ เอาไปขับ Double Zeta ได้ ขับเซต้าเซต้าเซต้า UR ก็ขับได้นะครับ ตัวนี้นะคอโทบาจิน่านะอาจจะไม่แรงเท่าคามิลหรอก แต่ก็ขับได้นะ แล้วก็ขับชิกินะเผื่อใครปลดมานะ ผมก็อาจจะปลดนะ ตัวนี้เอาไปขับ Double Zeta นะ เพราะ tag เอลโก้เหมือนกัน ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะ status อาจจะจับฉ่ายไปหน่อยแต่โอเคนะครับ โอเคเราไปที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะ ตัวต่อมาอีกตัวที่ผมจะให้ก็คืออามูโรเรนะครับ คือในที่นี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดูที่ status ที่สูงอย่างเดียวนะ อันนี้คืออามูโรเนี่ยโอเค status เขาอาจจะไม่ได้สูงนะครับ range melee awaken อาจจะอยู่ที่หลัก 500 defense อยู่ที่หลัก 500 มี reaction ที่สูงหน่อย 600 แต่ skill เขาค่อนข้างโอเคนะ skill เขามี attack burst นะครับกับ MP นะก็นี่ attack burst บวก 15%แล้วก็ MP 5 นะ ก็ สาเหตุที่อามูโร่นะครับผมแนะนำนะ เพราะ tag เขาค่อนข้างกว้างนะ เขาขับหุ่นสหพันธ์เพิ่ม damage 10%นะหุ่นสหพันธ์ยกตัวอย่างเช่นG3 นะครับ นิวนะครับ ยูนิคอร์นนะครับ พวกนี้หุ่นสหพันธ์หมดเลยนะ เวลาเราเอาอามูโร่ไปขับเขาก็จะตีแรงนะ ประมาณนี้สำหรับอามูโร่แต่จริงๆ ถ้าผมแนะนำก็เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันสำหรับอามูโร่แต่ skill เขาค่อนข้างดีนะ โอเคเราไปตัวต่อไปกันเลยครับ มาที่ตัวต่อมานะฟูฟอนทาวนะ ตัวนี้เนี่ย skill อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ skill เขาเป็นDamage Burst กับ skill CS กดใช้นะ ซึ่ง อาจจะใช้ได้ในบางสถานการณ์นะครับ status ก็งันๆนะครับ ธรรมดานะครับ แต่ ability ค่อนข้างดีนะ มี MP เพิ่มมาให้ตั้งแต่เริ่มเกมนะ อันนี้ดีมากนะครับ ก็คือ increase MP by 6 นะ ก็คือเพิ่ม MP มา 6 ก็คือเพิ่ม damage 10%ตั้งแต่เริ่มต้นเลย เป็น tag Neo Zeon นะ ก็คือถ้าขับหุ่นที่เป็น Neo Zeon เพิ่ม damage 10%ลด damage อีก 10%เพิ่ม range อีก 5%นะ ตัวนี้นะถ้าจะปลดเอาไปขับอะไรครับ ปลดเอาไปขับพวกเคม็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยขับได้นะเคม็อกคิเบเล่ของฮามันก็ยังขับได้เลยครับ แต่ตัวที่เป็นแบบนี้นะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ คือ CS เขาไม่ได้มาที่ ability ครับ ไม่ได้ติดมาที่ ability นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันฟูลฟอนทาว status ธรรมดามากนะสำหรับผมอาจจะไม่ได้โดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งนะ แต่สำหรับผมว่าปลดมาพอใช้ได้ครับ มี tag ที่ค่อนข้างดีนะ โอเค เราไปตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมค่อนข้างแนะนำนะ ถ้าใคร เล็งอยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการนักบินสาย melee โหดๆเลยนะ กับ Duo Maxwell นะครับ Duo Maxwell โดดเด่นที่ค่า melee กับ Reaction และ range ที่พอมีนะ 500 แต่ melee Duo คือไป 800 เลยครับโหดมากนะครับ หลัก 800 800 นี่เยอะกว่า UR บางตัวอีกนะครับ แล้วก็ skill นี่คือขึ้นหิ้งเลยครับ skill เป็นของดี อันนี้ ability นะ ไม่มีอะไรครับ Operation Meteor เพิ่ม 10%นะ เพิ่มแบบลด damage 10%นะ แต่ทีเด็ดอยู่ที่ skill นะครับ skill เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างขี้โกงนะ ไอ้ skill increase S accuracy กับ evasion เนี่ย ผมจะถือว่าเป็น skill ที่ขี้โกงนะครับ มี attack burst กับ ACC นะสอง skill เนี้ย ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากนะ attack burst ก็เพิ่ม damage ใช่ไหม ส่วนนี้คือเพิ่มความแม่นนะครับ สมมุตินะครับเราตีไปอ่ะความแม่นเราอยู่ที่ 80 เรากด buff อันเนี้ยความแม่นเราเป็น101ทันทีนะครับ อันนี้คือ skill ที่โกงมากนะ เหมาะนะครับในการที่จะปลดไปใส่ตัวปั้นเป็นอย่างยิ่ง ไปเล่น content ต่างๆ เป็น content ที่แบบว่า unit ศัตรูอ่ะมีค่า mobility ค่อนข้างเยอะแล้วเราตีไม่โดนนะครับ skill นี้จะช่วยได้เยอะนะในการที่ทำให้เราตีโดนนะสำหรับ Duo Maxwell ตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะ ถ้าใครอยากจะปลดจริงๆนะครับ เป็นตัวที่มีค่า melee เยอะนะ สำหรับคนที่หาตัว melee แล้วกันนะ โอเคเราไปตัวต่อไปกันได้เลยครับ คนต่อมานะครับกับขวัญใจมหาชนนะครับคีระยามาโตะนะครับ ตัวเทพอีกตัวแล้วนะ skill ก็ status เนี่ย จับชายครับเป็นจับชายอีกแล้วนะก็ range melee awaken เนี่ยก็หลัก 500-600 นะ คือมันก็โอเคนะหลัก 500-600 เนี่ยถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าพอได้นะ คือถ้าเรามีแต้มเหลือๆจะปลดทีหลังก็ได้ แต่ว่าในตอนนี้ก็คืออาจจะยังไม่ต้องปลดนะ แต่ skill ครับที่เด็ดจะอยู่ที่ skill อีกแล้วนะก็มี buff เพิ่ม damage กับ buff หลบนะครับสอง skill นี้ก็เป็นตัวที่พูดง่ายๆคือเป็นตัวที่ปลดมาเล่นคอนเทนต์ PVE นั่นแหละไม่เหมาะกับ PVP นะ status อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้สูงนะครับ เหมาะที่จะปลดไปเล่น PVP PVE นะไปตีหอไปไต่หอ ไปตี Eternal ไปเล่น Eternal Road ไปเล่น Challenge 20 ระดับอะไรเงี้ยตัวนี้จะปลดได้นะตัวนี้นะมี buff หลบอีกแล้วนะครับ โอเคเราไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยนะ อ่ะ ทีนี้เรามาที่ตัวทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับกับ อ่านว่าอะไรว่าโคลโทโบเออร์หรือเปล่า ผมอ่านผิดขออภัยนะตัวนี้เป็นตัวสาย melee melee จ๋าเลยนะครับเป็น melee จ๋าที่มี buff MP และ buff Attack Burst มาให้นะครับสองท่านี้นะ ก็ตัวนี้จะเหมาะกับตัวไหนตัวที่ใช้การปลดค่า MP แล้วเป็นท่า melee เนี่ยมันจะมี Shining นะครับ Shining พวก God พวก Shining อะไรอย่างนี้นะก็คือถ้าถามผมว่าตัวนี้ปลดมาดีไหม ในตอนนี้หุ่นที่ต้องการค่า MP ในการปลดท่าที่เป็นสาย melee เนี่ยมันยังไม่เยอะนะครับอาจจะปลดในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้นะแต่ในอนาคตได้ใช้แน่นอนนะตัวแบบนี้นะ ก็ status ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับ melee 700นะโอเคเราไปตัวต่อไปกันเลยครับ อ่ะ แล้วก็มาถึงอีกตัวที่มีcharacter skill เป็น CS นะกับขวัญใจมหาชนอัสรันซาร่าขวัญใจมหาชนของใครหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เป็นตัวที่เป็น melee อีกแล้วนะครับสำหรับอัสรันซาร่า melee 630 Awake อยู่ที่570 Reaction อยู่ที่590ก็ status จับฉ่ายอีกแล้วนะ แต่มี skill CS กับ skill Attack Burst อีกแล้วนะครับซึ่งตัวที่เป็น skill CS อย่างเงี้ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งปลดนะถ้าอยากจะปลดพวกนี้จริงๆอ่ะตัวที่มันมี CS จริงๆอ่ะไปปลด SSR ดีกว่าครับที่มี CS 3 step ให้อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นน้องไซน้องมาชูอะไรอย่างเงี้ยไปปลดพวกนั้นดีกว่านะที่ผมแนะนำแค่ตัว R กับตัว SR นะสำหรับอัสรัน status มีประมาณนี้นะเท่านี้แล้วกันนะสำหรับอัสรันนะโอเคเราไปตัวต่อไปได้เลยครับ มาไกลหนึ่งตัวเทพ melee อีกแล้วนะครับตัวนี้เนี่ย ถ้าให้พูดก็คือคล้ายๆกับ ดูโอตัวเมื่อกี้นะครับแต่ status ในด้าน Awake เนี่ยจะดีขึ้นมานิดหน่อยนะเหมาะสำหรับ ไปใส่หุ่นที่เป็น melee อาจจะมีค่า Awake ติดด้วยนะตัวนี้นะครับสำหรับนักบินคนนี้นะเนี่ย มี range นะครับ range 500 melee หลัก700นะครับแล้วก็ Awaken 542นะแต่ว่า skill เขามีเหมือน ดูโอเมื่อกี้นะครับมี Attack Burst นะครับแล้วก็มี Increase Accuracy กับหลบนะสอง skill นี้ถือว่าก็โอเคครับเอาไว้เล่นคอนเทนต์ PVE ทั้งหลายนะครับไต่หอตีบอสเอ้ยไม่ใช่ตีบอสครับไต่หอ Eternal Road Challenge 20 ระดับ หรืออีเวนต์ต่างๆนะ จะเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญนะ skill นี้โอเคเราไปที่ตัวต่อไปก็ได้เลยนักบินคนต่อไปแล้วกันอารันโรแลนครับ ตัวต่อมาก็ยังคงอยู่กับภาคซีดอีกนะครับกับเรซาเบเรลครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเทพนะครับก็ ถามว่าตัวนี้เหมาะเอาไปขับหุ่นตัวไหนนักบินคนนี้เหมาะเอาไปขับหุ่นตัวไหนก็จะเป็นพวก หุ่นสายดาบที่เป็นประเภท อาวุธประเภท Awaken ครับยกตัวอย่าง Legend กันดั้มหุ่นของเขาเองใช่ไหม Legend นะครับ2ดากุนสไตล์ครับพวกนี้จะเป็นใช้อาวุธประเภท Awaken นะ New Gundam SSR นะครับ เกมม็อกอย่างเงี้ยถ้าเป็นนักบินที่มี Awake สูงๆจะเหมาะเอาไปขับกับพวกนี้นะครับซึ่งนี่ครับ มีหลบกับเพิ่ม damage 15 เปอร์นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าปลดนะมี buff หลบนะผมก็เล็งๆไว้เหมือนกันนะจริงๆผมเล็งไว้2ตัวคือดูโอกับตัวนี้ที่ผมอยากจะปลดนะ น่าใช้นะครับโอเคเราไปที่ตัวต่อไปกันได้เลยนะครับมาอีกตัวแล้วครับอีกคนนึงครับสำหรับคนนี้กับไมเคิลทรินิตี้นะครับ มิเชลไมเคิลครับมิเชลแล้วกันครับก็ เป็นนักบินสาย melee ที่มี buff damage กับ buff อันเพิ่มความแม่นกับหลบอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับเหมือนตัวเมื่อกี้เลยครับแตกต่างกันแค่ภาคนะแตกต่างกันแค่ซีรีส์นะครับ ก็เลือกปลดเอาตามที่ชอบเลยแล้วกันนะตัวที่ผมแนะนำนะประมาณนี้แล้วกันครับมีไปที่คนต่อไปกันได้เลยไมเคิลทรินิตี้นะมัน status มันเหมือนเมื่อกี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับคล้ายๆกันเลยนะ โอเคอ่ะ ทีนี้มากันที่อารีอัลซานเชสบ้างนะครับอยู่กับซีรีส์ Double O อยู่นะ สำหรับนักบินคนนี้นะครับก็เป็นนักบินที่มี buff เดินแล้วก็ buff Attack Burst นะ เหมาะก็เอาไปใส่กับหุ่น melee อยู่แล้วนะพวกเอเปียนโกเฟมนะมี buff เดินนะแล้วก็มี buff เพิ่มระยะเหมาะกับหุ่น melee ตีสั้นสั้นๆนั่นแหละผมจะว่าอย่างนั้นละกันเอเปียนนี่ยิ่งเหมาะเลยเอเปียนตีสั้นมากครับ ถ้าเอาไปใส่เอเปียนก็อาจจะเหมาะนะสำหรับนักบินคนนี้ melee 800นะ ก็เราไปที่นักบินคนต่อไปกันได้เลยครับ มีประมาณนี้นะสำหรับอารีอัลซานเชสนะครับ มาอีกคนแล้วกับอีก คนหนึ่งสำหรับสาย melee buff MP นะครับกับมิคาสกิออกัสนะ ถามว่าปลดเอาไปขับหุ่นตัวไหน ก็ขับหุ่นของเขาเองเลยนะก็คือบาบาทอสนะครับน่าจะ fourth form แล้วก็ fifth form มั้ง ที่เป็นตัว SSR นะก็ต้องการ MP ในการปลดล็อกท่ายาน 8 เหมือนกันนะสำหรับมิกาปลดมาเอาไปขับหุ่นของเขาเองได้เลยสำหรับมิกาก็เป็นอีกตัวที่น่าปลดนะเพราะว่ามีหุ่นที่รองรับนะหุ่นของเขาเองอ่ะ ใช้ MP ในการปลดล็อกท่าเหมือนกันนะสำหรับมิกาสกินะใครที่ชอบภาค Iron Blood Orphans เนี่ย จัดไปครับตัวนี้นะ status ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเป็นหุ่นเป็นนักบิน melee นะสาย melee นะครับเราไปที่นักบินคนต่อไปได้เลยครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูที่นักบินสาย range กันบ้างนะครับ นานๆทีจะมีให้เห็นนะครับสำหรับนี่นะครับก็ เอ็นดาวตันนะ range 786 นะ melee 546 ไม่น่าเกลียดใส่หุ่นที่เป็นหุ่นพื้นฐานที่มีแต่ท่า melee กับท่า range เนี่ย โอเคนะครับ skill ก็จะมีเพิ่ม damage กับเพิ่ม charge step นะ ซึ่ง charge step เนี่ยต้องกะใช้ดีๆนะ มันใช้แต้มตั้ง 10 นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน สำหรับตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะ ที่น่าปลดนะครับอินดาวตันก็น่าปลดนะ ใครที่ชอบภาค Iron Blood เนี่ยก็ปลดไปเลยละกันนะครับ โอเค เราไปที่นักบินคนต่อไปเลยน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ คนสุดท้ายนะครับ เรามากันที่น้องซูเลต้าหรือน้อง <coughs> ทานุกิของเรานะ น้องซูเลต้าเมอร์คิวรีนะครับ มาพร้อมกับ Awake 700 นะ มี charge step นะครับ แล้วก็มี buff เพิ่ม damage ตัวนี้ก็ใครชอบภาค The Witch from Mercury ก็ปลดได้นะ ก็มีประมาณนี้ละกันสำหรับ แนะนำนักบินนะที่น่าปลดนะ ในความคิดเห็นของผมนะ ใครคิดว่าตัวไหนมีตัวไหนที่ดีๆอีกก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ แต่สำหรับผมเนี่ย นักบินที่น่าปลดจริงๆ ในการที่ไม่นับเราจะไม่นับ PVP นะครับ เราจะนับแค่คอนเทนต์ PVE ไม่ว่าจะเป็น Eternal Road อีเวนต์ต่างๆ กิจกรรมต่างๆ หรือไต่หอนะครับ ความประโยชน์ของนักบินพวกเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักบินดาบก็จะต้องเป็น buff หลบกับ buff damage นะ มันช่วยได้เยอะนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ